สวัสดีจ้า มื้อนี้ย่ายูนพาย่าง ย่างชมวิว ไปนำทางสิพาไปเก็บมะกอกมาใส่ไว้ใส่ตำบักหุ่งกินคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง โอ้ย อยู่แบบพอเพียง แบบบ้านบ้านเรานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ย่างหาแนวกินแนวอยากไป ชมวิวไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย วิวแห้งแห้งแล้งแล้งจั่งซี้ล่ะ หน้าหนาว ได้โอกาสหั้นตั่ว ย่ายูน ย่างออกกำลังกายไปมันหนาวแรงแหมพี่น้อง จับน้ำจนมือแข็งกระด้างเบิดแล้ว ชมวิวไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ย่ายูนพาไปเลาะเก็บ ไปหาเก็บบักกอกมาไว้ถ้าใส่ตำบักหุ่งกินพี่น้องเอ้ย แนวกินบ้านบ้านเรานี่แหละ โอ้ โอ้ ลัดไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วล่ะ ทางลัดมันก็มีหลายทางอยู่ดอกพี่น้อง ก็เลยลัดมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย พาพี่น้อง มันบ่แม่นทางในเมืองเนาะ มันบ่แม่นทางลัด อันนี้ ทางลัดไปทุ่งนาเดะพี่น้องนี่ ลัดไปทุ่งนาก็สิผ่าน ผ่านหนองน้ำคือเก่านั่นล่ะ ต้นบักกอกอยู่พู้นอยู่ฝั่งพู้น พี่น้อง ออกกำลังกายไปในตัวล่ะพี่น้องเอ้ย หลายมื้อแล้วผักขี้เหล็กป่งบ่บุ โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ปวดแขนอีกแล้ว <laughs> อยู่ เฮ็ดไปตามประสานี่ล่ะ ผู้เฒ่า บ่มีผู้ใดถ่ายให้เป็น ลูกหลานก็อยู่พู้น อยู่ไกล เออ เฮ็ดไปตามประสาย่ายูนนี่แหละ เออ เฮ็ดได้ส่ำใดก็ได้ส่ำนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ พู้นตะเว็นขึ้นแล้ว เออ บรรยากาศ บ้านบ้านนอกบ้านนาเฮาคือเก่าเหมือนเดิมล่ะพี่น้องเอ้ย เอาพาชม อืม อืม ฝั่งนี้คือมี บันไดทางนี้ก็เปลี่ยนดีอยู่ดอกพี่น้อง ดอกบัว ดอกบัวอยู่ฝั่งนี้เอามาแต่ไสหนอ มื้อนั้นมาถ่ายคือบ่เห็นดอกบัว โอ้ ต้นนั่นก็ ต้นอยู่เถียงหลานชายกำลังเป็นดอกพี่น้อง มันเป็นหลายสุดแล้วล่ะ หน่วยมันโลนเบิด มันก็ ต้นนี้สิยังบ่บุทันเพิ่นบ่บุนี่ ฮอย ฮอยจักรยานฮอยอั่น รองเท้าย่างมาเก็บแล้วตัวนี้ ทันเพิ่นจักหน่วยบ่น้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อืมมันลอยมาจั่งใดดอกบัวหลายกว่าเก่าเด้อพี่น้อง เบิ่งบันไดทางลงทางพู้น บันไดลงทางพู้นบัดมีแต่ ใบไม้รกโพด ชมบรรยากาศชมวิวธรรมชาติบ้านบ้านเราล่ะพี่น้องเอ้ย อืม เสียงรถแล่น อยู่ถนน ถนนใหญ่ ได้ยินมาฮอดพี้แล้ว อื้อ เซละย่างก็ได้ ท้องฟ้า อืม โอ้ย มาเก็บทันเพิ่นบ่น้อจักหน่วยเหลือจักหน่วยบ่น้อ ประกอบไว้ไว้ถ้าใส่ตำบักหุ่ง ใส่ลาบปลาป่นปลาหมู่นั่นล่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวจ้ำ ส้มห่วยห่วย โอ้ยไปละ โอ้ ไปฮอดไป โอ้ย บันไดทางลงฝั่งพี้มัน มีแต่ใบไม้ใบไหลแล้ว บันไดลง หนองน้ำฝั่งนี่เออ ใบไม้ สั้นอยู่เลยล่ะเนาะ บันไดกับใบไม้จ้ะพี่น้อง บางผลจึง เปลี่ยนดีอยู่ เบิ่งบักกอกก่อนพี่น้องบัดนี้ ฮอดต้นบักกอกแล้ว เอ้า โอ้ยอยู่เทิงงามันเห็น มื้อนั้นเห็นสามสี่หน่วย เอ้ยยังสองสามหน่วยมันโลนบ่เนาะ จักหน่วยวะ เหลือเพิ่นจักหน่วยบ่เนาะ เพิ่นมาเก็บหมดแล้ว อืม บ่ได้จักหน่วยเนาะมื้อนี้ อืม เห็นฮอยรถจักรยานมาอยู่สงสัยเพิ่นปั่นจักรยานมาเก็บแต่เช้าก่อนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บ่เหลือพอหน่วยเลย โอ้ยบ่ได้พอหน่วยเลยพี่น้องบ่นี้บ่มี เอ้อโอ้น้ำ อืม บ่เหลือตาเพิ่นจักหน่วยเลยพี่น้อง โอ้ย ของน้ำ อ่ะ เอ๊ะเอ๊ะโอ้ยมีแต่น้ำเล็บแมวบัดนี้โอ้ขาบาดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่มีจักหน่วยเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ได้จักหน่วยเลย ต่าง ย่างพาพี่น้องชมวิวมาเนาะพี่น้อง ว่าตัวเห็นฮอยรถจักรยานเพิ่น เพิ่นมาเก็บไปก่อนแล้ว อืม บ่ได้จักหน่วยเลยพี่น้องมื้อนี้ บ่เห็นจักหน่วยเลย โอ้ยมื้อนี้บ่ได้จักหน่วยเลยพี่น้อง ชมวิวไปต่างชมวิวไปเนาะพี่น้อง อืมอืม ชมวิว อืม กลับเมือตอนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มี มาเก็บบักกอก บ่ได้จักหน่วยเลยพี่น้องเอ้ย กลับเมือกลับเมือ ไปทางลัดนี่บ่ อืม อืม อืมเพิ่นมาเคาะเอาฟืนน้อยเบิดแล้วตั่ว อือ อือ นี่เด้ฟืนน้อย โอ้ย ย่างมาออกกำลังกาย ถือว่าออกกำลังกายซะ บ่ได้กอกจักหน่วย อืม มื้อใดมา ก่อนเพิ่นก็ได้อยู่ดอก กอกก็ได้ มื้อนี้มา ช้าโพด หมู่เพิ่นมาเอาไปก่อนซ้ำ อืม ชมวิวชมบรร บรรยากาศ นี่ล่ะชีวิตความเป็นอยู่ ของชาวอีสาน บ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ย ทางลัดไปทาง ว้ายเห็นฮอยจักรยาน เห็นฮอยรองเท้าฮอยจักรยานมาก่อน พาพี่น้องลัดไปทางพู้นเนาะ อืม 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 เอาส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง ย่ายูนคิดก่อนลัดไปจั่งใดอีก <laughs> มาออกกำลังกายหั้นตั่ว สวัสดีค่ะ